นี่คือ Squid Game ในชีวิตจริง วันนี้เราจะมาเล่นเกมแกะน้ำตาล เราจะให้แต่ละคนเลือกอุปกรณ์มาช่วยแกะน้ำตาล โชคดีจะได้ลายอันแสนง่าย โชคร้ายจะต้องเจอลายอันแสนยากลำบาก หากใครแกะไม่ได้ภายใน 5 นาที คนนั้นจะต้องถูกกำจัด
ขอให้ผู้เล่นทุกท่านที่เข้ามาแล้ว หยิบอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วนั่งประจำที่ค่ะ
เอาอะไรดีวะเนี่ย
เอาอะไรดี
แล้วกันน่าจะง่าย
นี่ อะไรอ่ะ จากประสบการณ์ตำบักหุ่งมา 23 ปี ฉันเอาอันนี้
อันนี้
โอ้ย
ถูกโฉลกสุดแล้ว
พี่ไปหมดแล้วอ่ะ รู้ได้ไง ไม่รู้
ฉันจะตายไหมเนี่ย อันนี้ก็ได้ เพราะว่าฉันโง่ ฉันเอาอันใหญ่
อะไร
เอาไปบรรทัดเหรอ
ฉันเอาอันนี้ก็ได้ ฉันไม่รู้จะเอาอันไหนแล้ว
คิดดีๆนะ เฮ้ยสามารถ วิลิ้นไม่เอาอ่ะ เอานี้ดีกว่าตลับเมตร
เลือกอันไหน มีแค่สองอันอะเอาอันนี้แหละ ได้เยลลี่ลิ้นเฉย
ลิ้นเหรอ
เขาเรียกว่าเล่นลิ้น
คือแบบว่าพี่โอมแบบว่าแบบไม่รู้จะเลือกอันไหนดีมันเลือกยากเหลือเกินนะครับ
มันไม่เลือกแล้วเหลืออันเดียว เลือกทำไม
ตะเกียบกับอันนี้มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
ตะเกียบช่วยอะไรนะ
ตะเกียบปกติมีเป็นคู่อันนี้อันเดียว ชนะแน่นอนรอบนี้รู้เลย
เขาก็ว่าเขาชนะเลย
อีกทีครับเอามาแลกกัน
ก็ได้อันน้อยก็ รอดแหละครับผม
ใครอยากได้ไหมอุปกรณ์ช่วยเหลือ
อะไรฮะ
ความสูงหรือไง
ใครอยากได้
เอามาวัดนี่หรือเปล่า
เอามาวัดความลึกของสระหรือเปล่า ว่าลึกไว้ตัวเองจะจมน้ำหรือเปล่า
ฉันก็ไปวัด วัดไม้บรรทัด เอามาทำไม เอามาวัดไปวัดไง
โอเคเอาค่ะ อะไร ไม่หาพาเครียดนะ
ผู้คุมรอพูดอยู่
พาคุมพูดสิ
อะไรนะ
พาคุม
เกมนี้คือเกมแกะน้ำตาล ผู้เล่นจะต้องแกะตามรูปที่ได้ ห้ามให้น้ำตาลแตกหักเด็ดขาด ไม่งั้นโดนกำจัด
เกมแกะน้ำตาลหนู
ยังไม่รู้ตัว
ถ้าเราไม่ฟังกติกาเขาก็บอกไปแล้ว
อะไรของเขา
เกมชักเขยอร์มั้ง
ลืมอะไรกลุ่ม
น่าจะตายตั้งแต่เกมกระจก
อะไร
นี่ วงกลมครับผม ก็โนหนึ่งอะครับผม
อุปกรณ์เขาก่อนตะเกียบ อะไรหัวใจ
โอ้ย
อุปกรณ์อะไรนะ
ลิ้นคอมันเห็นน่ะ สี่เหลี่ยม
โอ้ย
อีบอยแม่มาเลย
ผิดจ้ะผิดจ้ะ
นี่ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย ง่าย
มันวงกลมมันง่ายแต่ว่ามันอันใหญ่
อะไรอ่ะ ดาว ไม่ต่างจากมีไว้เบิงเบิงอย่างเดียวได้พอ
คนโชคดีแบบฉันต้องวงกลมอยู่แล้วแหละ ยิงผมเลยครับ
เริ่ม
เฮ้ย แล้ว เดี๋ยวก่อน
อุ้ยทำไงเนี่ย
นี่มันหนาจังเลย
หนาดอกไม้
มันแทงไม่เข้า
อร่อยอ่ะ
หวานหวาน
ทำแล้วกินเลย
กินเลยเหรอ
มันส่องได้ไหม
อุ้ยมันขูดไม่เห็นได้เลย
มันแทงไม่เข้าอ่ะ
ปกติเขาส่องปุ๊บเราจะเห็นทะลุแต่นี่คือหนาเลย
เราส่องว่าง
เออ อ้าว
ไม่ทันไร
ไป
ที่จะรู้ว่ามันความหนามันเป็นอุปสรรค
เริ่มต้นไม่ถึงนาทีไปแล้วหนึ่ง
หมายเลข 001 โดนกำจัด
ใช้ด้วยใช้ด้วย
ลิ้นเอามาทำไม เห็นได้อะไรเลย โอ๊ยช่วยด้วยตายแล้ว
หมายเลข 212 โดนกำจัด
กิ๊กไปแล้ว
ฉันจะกระโดดเอง กิ๊กลงไปแล้ว
โอ้ยน้ำเย็นจังเลย
แล้วหน่อไม้มันพัดมาทำไม
ทุกคนมันแจ็ค
ช่วยอะไรได้บ้างไหมเนี่ยขอหน่อย
ถือพี่ ที่เกาะขอบตรงที่เกาะขอบตรงที่นั่งอ่ะ ที่เกาะขอบตรงที่นั่งอ่ะ
ช่วยด้วย
เบาหวานจะขึ้นไหมเนี่ย
น้ำตาลมาแน่ อะไร
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว
เฮ้ยทำไมทำไม
เฮ้ย เฮ้ยได้แล้ว
เขาได้ละได้หนึ่งข้างละ เหลืออีกสี่ด้าน
ดู
จะเสร็จแล้ว
จะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเฮ้ยทำไมเธอจะเสร็จแล้วอ่ะ เฮ้ยทำไมไวอ่ะ
ผู้คุมบอกสิว่าฉันผ่าน บอกสิ
ผ่าน ข้างหลังเป็นรูปพระอาทิตย์ อะไร
ไม่มีอะไร ไม่อย่ามาส่งฉันสิ
เอา โอ้นี่
หมายเลข067โดนกำจัด
ไป
เหลือเวลาอีกแค่3 วิ คุณทำเบาๆสิคุณ
หมายเลข067คุณตายแล้ว
โอ้ยคุณดีฉัน
หมดเวลา
อีกนิดเดียวเอง
นิดเดียวอะไรยังไม่ถึงครึ่งเลยได้นิดเดียวหรือเปล่า
เนี่ยหน้ายิ้มจะเสร็จอยู่แล้ว
มันใช่ที่ไหนทำไมแขนล่ม
ไปว่ารูปทำไมล่ะ
อ้าวเหรอ
ว่าแต่คนอื่นไม่ฟังกติกานะ
ไม่ฟังกติกาเขาก็บอกไปแล้ว
หมายเลข101โดนกำจัด
ลงไป
ได้ฉันยอมแล้ว ฉันจะลงเองลดปืนลงก่อนสิ นะ
เลือดเข้าตา
หมายเลข240โดนกำจัด
คุณง่ายมากเลยทำไมคุณไม่เสร็จ
คุณไม่โชว์เหรอ
ฉันได้สี่เหลี่ยม
ไหนก็สี่เหลี่ยมนะนี่
เหลี่ยมตรงไหนเนี่ย มันเพิ่มเหลี่ยมมันเพิ่ม ไม่ต้องพูดไม่ คุณทศพร
เธอตายแง่แกแน่ หาที่โดดแล้ว
ตายยากจัง ทำไมตายยากจังเลยอ่ะเอาก็ตายไปแล้ว
อุ้ยตายไหมเพิ่งตายเมื่อกี้ซีดแล้วอ่ะ
ก็บอกว่าโนหนึ่งครับก็ได้วงกลมก็ง่ายเลยครับผมก็แบบ
ในวงกลมง่าย
เดี๋ยวเราจะกินคำเดียวให้ทุกคนดูแล้วกันเพื่อเป็นการ <laughs> ฉลองเราจะกินคำเดียวให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
ถามคนข้างๆหรือยัง
หมุนไปเรื่อย
เอ้า
กินคำเดียวอ่ะ
คนชนะจะไปอะไรล่ะ เราจะกินคำเดียวให้ทุกคนดูว่าเราคือผู้ชนะกดไลค์กด subscribe เราก่อนแล้วเราจะกินเพื่อฉลองเฉลิมฉลองเพื่อชัยชนะของเราสองคนนะฮะ กินคำเดียว 1 2 3
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดอีกยัดอีก อีก
ยิงฉันเถอะยิงฉันเถอะ
ใหญ่โดนยิงเหรอ
เขายิงจริง เขายิงจริงครับผม
ไม่ถามสุขภาพสักคำ
ก็คนชนะต้องทำไงครับผมก็คนชนะต้องทำไงครับผมก็ชนะครับก็ได้เงินรางวัลไหนเงินรางวัลนะ เงินรางวัลอ๋อ เฮ้ยแตก
แตกแล้ว
แตก
ไป
เหมือนวิญญาณมาลากลง
จะตายแน่ สนุกไหมคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ไปเกมหน้า เราอยากให้4 5 6ลงน้ำค่ะ
คือไม่ครับผมคือบอกว่า ไม่ได้ครับมันจบคลิปแล้วนะเขาเมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้วอย่า ทุกคนนะ
เอาไป มันไม่ใช่แผมเพิร์ด
ทุกคน ผู้คุมอยากลงน้ำ